โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีชาวเกม GTA V FiveM Roleplay Boxing ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม PI Gamer นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับเมือง King of Town นะครับ เหมือนก็เซิร์ฟแนว Racing เนี่ย เหมือนเขาจะรีใหม่นะครับ ตอนนี้ไม่มีการแต่งตัวนะครับ มันไม่แต่งตัวอะไรก็ไม่ได้เลย ได้แค่นี้การแต่งตัวนะครับ นี่คือ mod นะครับที่เราจะมาลุยในวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงานมันคือ Sky Dome 01 ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เอามาเปลี่ยนชื่อแล้วก็รี mod ใหม่นะครับ ก็คือ SY01 นั่นเองนะครับ กราฟิกก็คือ mod ที่มีแต่สภาพอากาศนะครับ ดวงดาวนะครับ แล้วก็จับคู่กับตัว D Graphic แล้วก็เอามาทำใหม่นะครับ ก็คือรี mod ใหม่หมดเลยนะครับ ในปีนี้ก็คือ mod ปีที่แล้วเนี่ย หลายๆอย่างมันไม่มีนะครับ ก้อนเมฆหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีนะครับ ปีนี้ก็เลยกลับมาทำใหม่นะครับ มา กด F7 ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามา ปรับสภาพอากาศดีกว่านะครับ ไปตอนฝนตกนะครับ mod ตัวนี้เนี่ยมีในส่วนของ พื้นเงาด้วยนะครับ มานี่ลักษณะประมาณนี้ นี่คือตอนที่มันฝนตกนะครับ ลักษณะประมาณนี้เลย โอเคผมขอปรับเป็นปกติแล้วกันนี่ลักษณะมันประมาณนี้นะครับ สวยนะครับ ออกมาค่อนข้างสวยเลย พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย พอมีพื้นเงาอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าสวยนะครับ เมืองนี้เขาไม่ได้กัน mod นะครับ ใครก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะ ตอนนี้คนเล่นเท่าไหร่เองนะครับ 13 คนนะครับ คนไม่มีคนเข้ามา เหมือนเซิร์ฟที่กำลังจะทำใหม่ หรือว่าเขาจะ ไม่รู้ว่านายกเขาตั้งใจจะทำอะไรกันแน่นะครับ กับประเทศนะครับมา แล้วก็ในส่วนของเวลากันบ้างนะครับ ขอตอนคืนเลยนะนี่ นะครับ ข้อเสียของ mod เนี่ย พอเป็น mod ที่ มันโดนทำสคริปต์ขึ้นมานะครับ กลางคืนเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับก้อนเมฆมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ มันได้แค่นี้นะครับ ถ้าตามช่วงเวลาเนี่ยมันก็คือโอเคนะ ถามว่า มันก็เป็น mod อีกหนึ่งตัวที่น่าลงหรือว่าน่าสนใจอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวก็ เราก็ไปลง mod กันดีกว่านะครับ mod ตัวนี้เพิ่งเขียนเสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปอัพลิงก์อัพหน้าเว็บไซต์ต่างๆให้นะครับ มันไม่ติดกับเมืองกัน mod นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ mod มันไม่สามารถลงติดกับเมืองกัน mod นั่นเองนะครับ เมืองไหนที่ไม่กัน mod เราก็เล่นลงเมืองนั้นแล้วกันนะครับมา โอเคนะ เดี๋ยวผมก็จะอัพลิงก์อัพอะไรให้แล้วกันนะครับ มาที่ไอคอน FiveM คลิกขวา Open File Location FiveM Application Data แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ mod นะครับ วิธีการลง mod เนี่ยก็มันเหมือนเดิมเลยนะครับ ลงเหมือนกัน ก็เราก็ไปดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ก็คือการที่เอามาลงในโฟลเดอร์ mod นั่นเองนะครับ คือการที่เราลง mod ใน ที่โฟลเดอร์ mod เนี่ยหนึ่งเลยเราจะไม่โดนแบนนะครับ เพราะว่าระบบเกมเนี่ยเขาพัฒนานะครับ หรือว่า FiveM เนี่ยมันเป็น mod นะครับ มันไม่ใช่เกมที่ถูกพัฒนาโดย Rockstar โดยตรงนะครับ มันเป็นเกม mod นะครับ หรือว่าเกมเถื่อนนั่นเองที่เราเข้าใจนะครับ มันก็ยังสามารถลง mod ได้ มันต้องลง mod ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเกม mod นั่นเอง มันไม่ใช่เกมที่ขายนะครับใน Steam นะ มันไม่ใช่เกมที่ขายวางขายใน Steam นะ มันเป็นเกมที่ถูกพัฒนาขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็เป็น mod หรือว่าเป็นเกมในส่วนของ multiplayer นะครับที่ถูกพัฒนาแทรกเพิ่มเข้ามานะครับ ก็น่าจะฝากเอาไว้เท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมไปทำลิงก์ทำอะไรต่างๆ เอาไว้ให้แล้วกันก็ ฝากเอาไว้ประมาณนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ